อืม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำแนะนำจังหวะดนตรีแบบง่ายๆนะครับโดยใช้ร่างกายเราเอง ตอนนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวเรื่อง มือนะครับมือเรามีนิ้ว สิบนิ้วนะครับสามารถสร้างเป็นเสียงจังหวะได้ มาดูจังหวะนะครับ โดยใช้นิ้วตัวตัวเรานะครับ ฟังนะครับ จะเร็วจะช้าอยู่ที่เรานะครับ
แล้วทำยังไงอะแล้วทำยังไงไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันทำยังไง
ถ้า มันอยู่ที่นิ้วเรานะฮะ
เออ
เราก็จับนิ้วเราเนี่ยครับ
อืม
ประคองนิ้วกลางไว้ สองนิ้ว แล้วพอจะจับปุ๊บเนี่ย เราก็ใช้นิ้วโป้ง และนิ้วชี้ของมือขวา
อืม
จับไว้แล้วดันฮะดัน พอดันปุ๊บเนี่ย เราปล่อย พอปล่อยปุ๊บมันจะมากระแทกกับกับฝ่ามือตรงนี้ของเรานะครับ
อืม
ซึ่งมันจะมีเสียง แต่เราต้อง เกรงหน่อยนะฮะเกรง บางคนไม่ถนัดอาจจะเจ็บนิ้ว
อืม อืม
แต่ถ้าคนคล่องแล้วจะไม่เจ็บอย่างเช่นผมนี่นะครับ
อืม
จะช้าหรือเร็วอยู่ที่เรานะครับ อันนี้เร็วนะฮะ
เห็นว่าคุณลุยคุณลุยขึ้นมาเนี่ยมันจะมีอย่างอื่นอีกด้วยนะ
ก็ผมใช้นิ้วหลายนิ้วได้และบางครั้งเราก็อาจจะไม่สามารถใช้กับ
อืม
ปากเราก็ได้ครับ สมมติเราปากเราเลยจะจะจะส่งเสียงให้ดังๆก็คือ เราใช้ลิ้นนะฮะ
ลิ้น ไอ้ยะ
ลิ้น ห่อลิ้นเงี้ย ขออนุญาตนะครับ ลิ้นฮะแล้วเอานิ้วเข้าไปฮะ ใช้นิ้วกลางและนิ้วโป้ง แตะกันแค่นี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ปลายลิ้น โดยห่อลิ้น นี้ อย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
แล้วก็ อมอมเข้าไป
อื
นี่ครับ
มนี่แสดงว่านิ้วเราสามารถจะสร้างดนตรีให้กับตัวเองได้เลย
ใช่ครับอยู่ที่ว่าเราถนัดยังไงเราถนัดสองนิ้วนี้ก็ใช้นิ้วสองนิ้วได้
ไอ้คุณเป็นใครวะ
ผมเป็นบุคคลธรรมดาเหมือนทุกคนทั่วไป
ชื่ออะไร
ผมชื่อหลุยครับชื่อเล่นผมชื่อหลุยนะครับ
อืม
แต่ผมก็สามารถเลียนเสียงนกหรืออะไรก็ได้ หรือเราทำมือนี้ก็ได้นะฮะมือนี้นะฮะ ป้องไว้นะฮะป้องไว้ให้มันปิดทั้งหมด
อืม
ปิดทั้งหมดครับเป็นกลมๆแล้วเราก็ใช้ นิ้วโป้งเราเนี่ยฮะ ทำเป็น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 โป่งๆเราก็เป่าเอาลมเข้าไป
อืมช่วยบอกนิดเออ นี่มันนกนี่เสียงนกนี่
นกกระเหว่านกอะไรพวกนี้ฮะ
นกเขาได้ไหม จุกูจุกูได้ไหม อืม